สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ นายแบงค์จาก A1900 นะครับ วันนี้นะฮะนี่ที่อยู่ในมือผมคือ OPPO F9 นะครับ Water Drop หยดน้ำนะ ก็วันนี้จะมา test เกมกันนะฮะ วันนี้ผมก็โหลดเกมมา 4 เกมนะฮะ ก็จะเล่นชั่วโมงหนึ่งตอนนี้แบตอยู่100เต็มเลยนะครับ เพิ่งเอาออกมาเมื่อกี้นี้ แบตจะลงเท่าไหร่ เราจะใช้โหมดของเกม Space ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เริ่มกันเลยเสียเวลาวะอ่ะเกมแรกนะครับ เรามาเริ่ม PUBG กันเลย เกม Space ผมตั้งค่าไม่เป็นนะ ก็เอาตามที่มันเล่นนั่นแหละนะฮะ ก็เป็นเหมือนเกมสูตร เหมือน Turbo Boost ของ Huawei เกม Launcher ของ Samsung อะไรนะฮะ ก็เป็นโหมดการตั้งค่าอีกแบบหนึ่ง เป็นการตั้งไม่ให้แจ้งการรบกวนอะไรพวกนี้นะฮะ แบตของตัวนี้นะฮะ3,500นะฮะ ก็ให้มาก็ไม่มากไม่น้อยนะฮะ อ่ะเราจะเปิด GPS ไปด้วยนะฮะ จะได้รู้ว่าอันนั้นเท่าไหร่ เสียงแน่นอนว่าอยู่ตรงนี้นะฮะ เล่นมือปิดแน่นอน ปรับได้ระดับปานกลางนะฮะ คือเห็นเขาบอกมาว่าเล่นเกมเนี่ยค่อนข้างจะปรับได้กลางๆนะฮะ ปรับ HD ได้นะฮะ ปรับสูงได้ สีสันสดใส โอ้ ลื่นไหม ลื่นไหมล่ะ ดูดิ ก็พอได้อยู่นะเนี่ย ก็มีกระตุกมีหน่วงบ้างนะฮะ ปิงอยู่ที่ 64เดี๋ยวขออนุญาตพลิกมันอย่างนี้นะมันปิดลำโพงนะ เดี๋ยวมันจะดูเงียบเหงาเกินไป ก็ติ่งบังนิดนึงนะฮะ ก็พอได้อยู่นะ เดี๋ยวต้องดูแมปก่อนว่ามันเป็นยังไง ย้ายได้ไหมอย่างนี้ กว้างๆขึ้นหน่อยเนาะ ดูใกล้มันอึดอัด ก็ภาพคมสวยดีนะฮะ แมปกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะ เห็นคนนะเราจะลงไปตามคนเลย เกมเร็วไม่ว่ากันนะ เพราะว่าพูดตรงๆเลยผมไม่ค่อยชอบเล่น PUBG เท่าไหร่ อยู่ไหนคนนะเห็นเมื่อกี้เนี่ย เอ้า เมื่อกี้ก็เห็นมาอยู่ด้วยกันยังไงวะ ก็เล่นได้โอเคนะ ลื่นดีนะฮะ ดูภาพอะไรก็สวยดี ปรับ HD นะนี่ ปรับสูงนะนี่นะภาพก็ดูโอเคได้เล่นได้ลื่นเลยนะ การตั้งค่าที่ลองเอากลางๆเนี่ยสมดุลดีกว่า เฮ้ยได้ยินเสียงวะ คนหรือว่าบอทวะเนี่ย ดูจังหวะ กระชากนะฮะ โอเคเลยนะเนี่ย บอทดูคนนะ <coughs> เฮ้ย บอทเอ้ย โอเคอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดเคสออกก่อนนะ เคสของเขาเนี่ยแบบใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มันใหญ่แล้วก็มันตอนนี้ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลยนะ เฮ้ย อะไร PNP เหรอ ไอ้แม่นจังวะไอ้ห่านั่นน่ะ เอา มึงตะ โอ้ไอ้บอทเอ้ย กูนึกว่ามึงตายแล้วฮะ เฮ้ย ใครเนี่ย อะไรเฮ้ย ปืนเทพเลยนะในสมัยในนั้นนะสมัยที่ผมเล่นใน PC นะ SKS เนี่ยชอบใช้มากเลย โอ้ โอเคตายซะเถอะไม่ไหวละเพราะว่าค่าได้4ก็พอแหละนะเพราะกว่ามันจะจบจริงๆเนี่ยมันก็ใช้เวลาอีกนานอยู่โอ้ยผมพูดมากไม่ได้นะผมเจ็บคอมากเลย โอเคนะ PUBG ผมมาเล่นในโอเคเลย ROV แล้วกันเกมขวัญใจประชาชีนะฮะเปิดหมดทุกอย่างนะฮะเกม Space นะฮะ อ่ะมาละลุยกันปิงก็ไม่เยอะนะฮะแบตก็ยังไม่ร้อนนะอุณหภูมิยังอุ่นๆอยู่เลย อะไรวะมันยอนมันมาจากไหนฮะ เหมือนรอมึงเหมือนรออะ เหมือนรออะเหมือนรองงนี่มาจากไหนใช่ไหมมาจากมาลีนะฮะเดี๋ยวลืมปรับนะครับก็เขาล็อก frame rate ไว้นะฮะผมไม่ปรับหรอกเอาเท่านี้แหละเพราะว่าปรับ frame rate มันถ้ามันปรับได้มันก็กินแบตนะเสียงก็โอเคนะเสียงดังฟังชัด เกมสูสีนะฮะ ไม่รู้เพื่อนมาจากไหนนะ ปอมเราโอ้ไม่ทันละ เฮ้ยตายเลย อะไรเนี่ย
You have been fallen. Double kill.
ไม่รู้จะพูดอะไรนะผมเจ็บคอมากเลยนะฮะบรรยายได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็เล่นเกมนะมันใช้แต่แบบมันใช้ความสนุกไงมันไม่ได้ใช้ความรู้เลยหรอกผมก็มือสมัครเล่นนะฮะ นานนาน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เออโชคดีว่ะไม่มีมาเกนกามาเกนกานี่แม่งตายแล้วนะเนี่ย เฮ้ยป้อมอีเหี้ย ไม่มีใครดูเลยแพ้ไปอย่างโง่ๆเลยนะฮะเราได้เป็น MVP ไหม อ่ะต่อไปนะฮะ Free Fire นะฮะ โอเคนะฮะลื่นเลย อย่างลื่นไหลเลย มีคนลงมากับเราไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยได้ยาเยอะจังวะ โอ้5 อันแล้วเนี่ย ก๊อกใช่ไหม เอออย่างนี้หน่อย อยู่ไหนมีใครยิงเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเห็นแวบๆเห็นแวบๆเห็นไกลๆ เอา โอ้ย โอ้อะไรวะ โง่เลยไม่ได้ฆ่าเลยอะแม่งอย่างเซ็งเลย อันนี้ไม่ใช่เกมของเรานะฮะวันนี้ผมว่าผมชนมันแล้วนะมันกระตุกไปแล้วแบบกลายเป็นมันวาร์ปไปเลยอะอ้าวโอเคนะ พอดีก็แหละ53แล้วนะ เกมต่อไปครับอันสุดท้ายละเกมนี้กำลังมาแรงนะฮะ Hero Survival Hero Survival Hero ก็คงคล้ายๆแบบสไตล์แบบใครชนะคนสุดท้ายก็รอดแหละนะแต่เราผมก็เพิ่งเล่นเคยเล่นครั้งแรกนะมาลองดูมันเป็นยังไงมันจะสนุกหรือเปล่าโอ้ Snail Game เหรอ คือ Snail Game เนี่ยก็ดังอยู่นะ มันทำเกมมานั้นอะเกมอะไรวะก้าวหยินอะ
This is my chance to prove myself.
โอ้ฮีโร่เราเลือกเองเลยเหรอผู้หญิงครับเราชอบผู้หญิงนี่ชุดนี้แหละ โอเคฮะสร้างไปแล้ว
Welcome to Survival Heroes.
เดี๋ยวขอลองเล่นก่อนนะ
Wow, the airship is now over Treasure Town. It said lots of treasures buried there.
อะไรวะเนี่ย
Let's
Is there really treasure buried here?
Soon as you've landed, make your way to the nearest buildings and start looking for resources.
เกมเร็วอยู่นะ
Gather up all the equipment and items that you can use.
May my arrows fly true. Let's knock 'em dead.
เฮ้ยอะไรวะ บอทใช่ไหมเนี่ย
May my arrows fly true.
นี่ไงธนูเราก็มีเนี่ย
The safe area. Through magic. May my arrows fly true.
Royal chests contain lots of rewards.
เฮ้ย
However, you'll need to find a key to be able to open one.
เฮ้ย มันมีบิงว่ะ
Opening treasure chests and killing monsters are good ways to get XP. Accumulate enough XP to increase your character's level for that battle. Once your character reaches a certain incoming threats, but also helps you use the advantages to survive.
อ๋อมันเก็บอัตโนมัติให้เลยนะฮะ อ๋อชนะนะฮะ โอ้ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคงเกมนี้คงได้กลับมาเจาะลึกแน่นอนผมค่อนข้างจะชอบนะฮะ เล่นมาถึงตอนนี้นะครับ แบตลง 15% นะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ test 3 เกมนะ PUBG ROV นะฮะ แล้วก็ Free Fire Survival Hero นะฮะ เวลาก็เท่าที่เห็นนี่นะฮะ เห็นไหมก็โอเคนะผมว่านี่โอเคเลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ร้อนนะครับ แค่อุ่นๆนะ ดีมากเลยว่ะ แล้วก็จอสวยนะครับ เล่นเกมก็ถามว่าเล่นได้ดีไหมก็มันเล่นได้นะครับ เล่นได้กลางๆอะนะครับ มีเงินนะ ถ้าราคานี้มันก็มีตัวที่เปรียบเทียบก็จะมี Honor Play นะครับ แล้วก็ไอ้ Poco นะ ที่จะมาเล่นเกมอะนะฮะไอ้ Poco F1 นะก็ไปตรงนั้นดีกว่านะ ส่วนตัวนี้ก็นี่แหละนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ หากใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ